สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกวางนะคะ Kwang The Reader ค่ะ วันนี้กวางจะมาดูดวงความรักค่ะ แบบรายธาตุนะคะ เอ่อแต่แป๊บนึงกวางเช็คไมค์ก่อนแป๊บนึง โอเค ไมค์ยังติดอยู่ โอเค เออ โอเค นี่เป็นคลิปแบบแรกๆของกวางนะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ มีผิดพลาดประการใดนะคะ กวางก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีคำติชมอะไร กวางรับฟังเต็มที่ค่ะ กวางอยากจะพัฒนาให้ได้ดีที่สุดนะคะ อืม วันนี้ตอนนี้เราจะมาถึงราศี เอ่อ ไม่ใช่ค่ะ โทษทีค่ะ เราจะมา เอ่อ ดูดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ ธาตุดินก็จะมีมังกรพฤษภกันกันนะคะ อันเนี้ยเดี๋ยวกวางจะลงไว้อยู่ข้างล่างนะกันนะคะ เออ ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแบบลัคนาแบบตะวันตกนะคะที่ดูอะค่ะ อืม โอเค กวางจะเปิดไพ่ไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีมีหมวดในของคนโสดนะคะ คนคุยหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และต่อมาก็เป็นคนมีคู่ค่ะ ตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มกันที่คนโสดนะคะ โอเค คนโสดตอนนี้นะ ระวังไว้ให้ดีนะคะ มันมีเคสแรกในการที่กวางมองเนอะ เออ กวางมองว่าระวังจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่ประมาณว่าเป็นเจ้าสำราญ อืม เจ้าสำราญ เจ้าชู้ เจ้าสำราญอะไรประมาณเนี้ย แบบหมาหยอกไก่ ชอบแบบ เออ แบบเข้ามาทีเล่นทีจริง ทีเล่นทีจริง มาจีบเราอะไรประมาณนั้นน่ะ เออ คนที่เข้ามาระวังนะคะ ระวังว่าเขาจะมีครอบครัวเนอะ เอาไพ่สีไม้มันมาเนอะ เออ ส่วนอันเนี้ยมันก็มีไพ่สามถ้วยอยู่ด้วย จริงๆกวางไม่อยากจะ เออเป็นพูดในเรื่องของ third party เท่าไหร่ แต่ว่าอ่ะตอนนี้ในเคสแรกกวางพูดของ third party เนอะ ว่าอาจจะว่าเขาอาจจะไม่โสดสนิทนะคะ โอเค เขามีความหวง รู้สึกไหม ถ้าเกิดคนคนนี้ที่คุณคุยอยู่เนี่ย คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เขาเหมือนเขากักอะ พูดพูดพูดอะไรก็กักไปหมด นู่นนี่นั่นก็กัก รู้สึกว่า เออ มันไม่ ไม่มีความจริงใจเลยในการที่เขามาคุยกับเราอะไรประมาณนั้นนะนะ อืม คุณก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออ ยังไงดีล่ะกับคนนี้ ก็คือก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี อ่ะ ในเคสที่สองนะ เคสที่สองก็รู้สึกว่าเขาอะที่เข้ามานะ คนนี้นะ ที่รู้สึกว่าอยากจะอิสระ เขาอาจจะแบบมี plan ที่อยากจะอิสระมานานแล้วล่ะ เออ เพราะว่าเขารู้สึกว่าการที่เขามีครอบครัวอยู่แล้ว เขาอาจจะแบบมีเรื่องทะเลาะกันหรืออะไรนู่นนี่นั่น เขาก็เลยเลือกที่จะเดินออกมาจาก เดินออกมาจาก เอ่อ ตรงนั้นตรงที่มันมีปัญหา ก็เลยกลายมาเป็นคนโสด อื หรืออาจจะเป็นตอนนี้เองคุณก็ได้ในลักษณะของคุณก็ได้ คุณที่เคยมีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วไปเจอกับความรักที่มันเป็น third party เออ ดันไปจับได้ซะงั้นน่ะ เออ พอไปจับได้ซะงั้นแล้วก็เลยรู้สึกว่า อืม ไม่เอาดีกว่า ฉันเลือกที่จะโสดดีกว่า ทิ้งความรักไป เราก็โสดไปเลย นี่คือไพ่ของคนโสด โอเค เดี๋ยวกวางจะเปิดไพ่คำแนะนำให้นะคะ ให้กับคนโสดเนาะ จะใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งค่ะ อืม คนโสดของชาวธาตุดินค่ะ มังกรพฤษภกัน ไพ่แนะนำค่ะ สามใบเนาะ อืม อ่ะ งั้นมันไพ่ที่แนะนำมาเนี่ย มันค่อนข้าง เอ่อ เอ็นเอียงไปทางเคสแรกนะคะ ที่ว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้ว เออ เนี่ยเขาทำอะไรที่มันแบบ sneak out นะ มันเป็นเจ็ดดาบ เจ็ดดาบมันชอบแบบทำอะไรที่แบบลับหลังคนอื่น step back อะไรอย่างเงี้ย อืม อะไรประมาณนั้น เออ เขาอาจจะ เออ อาจจะแบบแยกกับครอบครัวชั่วคราวก็ได้ เออ เขาอาจจะไปทะเลาะกับใครชั่วคราวก็ได้ แล้วเขาก็เลยมาคุยกับคุณ ตรงเนี้ย อืม ยังไงก็แล้วแต่ หรือ ความคิดว่าไพ่ตัวนี้มาบอก ไฮโลแฟนต์ ไพ่พระมาบอก เหมือนบางทีคุณก็รู้อยู่แล้วนะ ว่าเขามีครอบครัวแล้ว อืม ดังนั้นไพ่พระเลยมาเตือนว่า คุณอย่าลืมนะ เออ ศีลข้อสาม อย่าลืมนะ อืม ต้องทำสิ่งที่ถูกต้อง เราไม่ควรที่จะไปนะ ความรักมีแค่หนึ่งและสองและความรักจะไม่มีสาม อืม โอเค อันนี้จบไปแล้วค่ะ คนโสดเนาะ ต่อมาคนคุยหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เออ ตรงนี้อาจจะคุยมากกว่าสามเดือนขึ้นไปก็ได้ อาจจะคุยมาเป็นปีก็ได้ อะไรก็ได้แล้วแต่ แล้วเขาไม่ให้สถานภาพเรา โอเค สามารถมาดูตรงนี้ได้ โอเค อืม จากที่กวางดูเนาะ เออ มัน มันไม่ชัดเจนจริงๆแหละ มันเข้าใจแหละว่าเหมือนใครสักคนหนึ่งอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ เออ อยาก อยากจะแบบ อยากจะไปแล้วอ่ะ อยากจะแบบ อยากจะ move แบบไปข้างหน้า move forward แล้วอ่ะ แต่มันแบบ คือมันยังอยู่ที่เดิมอ่ะ หรือบางทีก็โดนแบบทิ้งให้อยู่คนเดียว เออ อยู่คนเดียว ทั้งที่แบบว่า เฮ้ย เราเนี่ยเนี่ย เราแบบ เราคุยกันอยู่ไม่ใช่หรอ เฮ้ย เราคุยกันอยู่ แล้วอนาคตเราอาจจะแบบเป็นอะไร something ก็ได้นะ แต่ทำไม ทำไมเราคุยไปแล้วเหมือนเราคุยอยู่คนเดียวอ่ะ ทำไมเหมือนเธอไม่มีอะไร feedback กลับมาหาเราเลยอ่ะ เออ อะไรประมาณนั้น อืม คุณดีลอยู่กับคนที่เขาค่อนข้างที่จะแบบว่า หาทางหนีทีไล่ดีอ่ะ เออ เก่งอ่ะ เป็นคนเก่ง เออ ประมาณนั้น แล้วก็ ไพ่เดทมันมาเนี่ย ไพ่เดท เดี๋ยวแป๊บนึงกวางขอขยายไพ่เดทแป๊บนึงนะคะ ขยายไพ่เดทค่ะ ให้ ให้ ไพ่เดทมันเหมือนมาแบบ ใครสักคนหนึ่ง ไม่คุณก็เขาแหละ แต่กวางคิดว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้นะ ที่รู้สึกว่า พอกันที <laughs> นะ คือพอกันที แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะ move on แล้วอ่ะ เออ มันเป็นไพ่ ไพ่หกไม้ เอ้ยไม่ใช่โทษทีค่ะ ไพ่หกดาบ คุณรู้สึกอยากจะ move on แล้วอ่ะ อยากจะจบตรงนี้ซะให้ทีเดียว โดนทิ้งให้อยู่คนเดียวมาตั้งนานแล้ว เออ อยากจะจบ อืม นี่ไพ่เดทมันคือการจบนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่อ่ะ กับใครสักคน แต่กวางไม่รู้ว่าสถานภาพในการ การที่คุณที่อยาก อยากจะ move on อ่ะ จะ move on จริงๆหรือเปล่า ไม่ใช่ move on แล้วแบบ ไปไปมามา ไปไปมามา หรือหาทางออกไม่ได้สักที เออ อันนี้สำหรับคนคุยหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ดังนั้นเดี๋ยวกวางจะเปิดไพ่ในแบบที่ว่า ถ้าไปต่อจะเป็นอย่างไร และถ้าจบจะเป็นอย่างไรอ่ะ เรามาดูกัน อ่ะ ถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อกับเขาคนนั้น เธอคนนั้นนะ จะเป็นอย่างไร โอเค มา สามใบค่ะ ส่วน แล้วก็จบเนาะ จบ จบกับเขาคนนั้นธาตุดินจะเป็นไง อืม กวางคิดว่าในสองเวเนี้ย มันไม่ต่างกันเลย ไม่ต่าง ไม่ต่าง อ่ะ ไม่ต่างยังไง อ่ะ เดี๋ยวเรามาบอกกัน อันแรกที่กวางจะพูดเนอะ เรื่องที่ว่าถ้าเกิดว่าจะไปต่อจะเป็นยังไง คุณก็จะดีลอยู่กับผู้ชายแบบนี้แหละ คุณก็ รู้ทั้งรู้ อันนี้คือไพ่ Magician มันเสริมขึ้นมาก็เป็น Magician เหมือนกัน คุณรู้ทั้งรู้แหละว่าจะไปแบบเนี้ย ก็คือยังดันทุลังต่อไป เพราะกวางบอกแล้วไงว่าอยาก move on ใจคุณอยาก move on แต่จะกระทำได้หรือเปล่านั้น คุณยังไม่รู้เลย หรือบางทีคุณทำไปแล้ว ทำ คือ move แล้ว แล้วก็ come back move ไป come back คือมันเป็นอารมณ์แบบนี้ เออ มันเป็นอารมณ์แบบนี้ และในไพ่ที่มันเขาเขาแนะนำมาเนอะ ให้เวลาถ้าเกิดว่าคุณจะไปต่อจะเป็นยังไง แน่นอนอ่ะ มันได้ lover มาได้หนึ่งถ้วย แต่ในความรู้สึกกวางของ The Lover เนี่ย มันไม่ใช่แบบคู่รักนะ แล้วจริงๆรากศัพท์ของคำว่า the lover ในภาษาอังกฤษมันคือชู้รักนะ เออ แล้วด้วยความเขาเป็น magician อะ เขาเห็นคุณอยู่ในฐานะชู้รักซะมากกว่า เออ อืม ถึงจะมีความรักถึงจะเป็นการที่แบบเริ่มต้นใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ เออ แต่ว่ามันก็รู้สึกว่ามันยัง ไม่ได้สถานะที่จริงจัง อะไรประมาณนี้ โอเค แล้วลองมาต่อกันที่ พอกันที ถ้าพอกันทีอ่ะคุณแบบ คือคุณพยายามที่จะมองอนาคต อันเนี้ยเหมือนที่กวางบอกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณคิดนะ คือคุณคิดที่จะแบบมองอนาคตว่าอนาคตข้างหน้าฉันจะเป็นแบบไหน จะเป็นแบบ จะเป็นยังไงนะ เออ แต่คือมันไม่ต่างเพราะว่าอะไรรู้ปะถึงแม้คุณจะห่างไปสักพักหนึ่ง แต่มันมีค่ะมี มีเนี่ย มี Page of Swords มา Page of Swords เนี่ยเป็นตัวอะไรบอกบอกบอกว่า ถึงแม้คุณจะไปแล้ว ถึงแม้คุณจะตัดสินใจไปแล้ว หรือกระทำไปแล้ว คุณก็ยังเป็นคนส่องเขาอยู่นั่นน่ะ ยังคอยตาม ยังคอยติดเขาอยู่นั่นน่ะ ดังนั้นไอ้ตรงที่คุณบอกว่าคุณจะพอกันทีเนี่ย มันจะกลับกลายไปอยู่ที่แบบข้อหนึ่ง ที่ว่าคุณจะเลือกไปต่อ เออ เข้าใจไหม เก็ตป่ะ เออ คือนั้นคือพอกันทีก็แบบตอนเนี้ยคืออยากรู้แหละว่าถ้าเกิดพอ ถ้าเกิดจะจบแล้วมันจะเป็นยังไง จบแล้วคุณก็อยากจะกลับไปอยู่ที่เดิมอยู่ดีอ่ะ เออ ประมาณนั้น โอเค จบไปแล้วนะคะ คนคุยหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนอะอ่ะ ต่อมาเรามาที่คนมีคู่มั่ง คนมีคู่จะเป็นคนที่มีสถานภาพ เอออย่างเช่น เธอตกลงกันเป็นแบบว่าเป็นแฟนฉันนะ เออ เออเป็นสามีคนนึงเป็นภรรยา หรือจะเพศไหนก็ได้ที่เป็น เอ่อ มีคอมมิตเมนต์แล้วนะคะ เออ มีครอบครัวแล้ว อันนี้คนมีคู่เด้อ อ่ะ มา มาหน่อย ว่าอาจจะพอด้วยที่ สถานการณ์โควิดตรงนี้ด้วยหรือเปล่า มันก็เลยมีอารมณ์ นะ มีอารมณ์เกรี้ยวกราดต่อกัน อะไรที่แบบว่า เอ่อ อะไรที่มันไม่ดี อะไรไม่ต ไม่โดนใจ มันก็แบบ คือแย้งขึ้นมาเลยอะ เออ คือใส่อารมณ์ลงมาเลยอะ มันมีความ รู้สึกว่า เฮ้ยจะ เริ่มระแวงคู่ตัวเอง อืม เหมือนคุณเริ่มระแวงคู่ตัวเอง เพราะว่าเหมือนเราพูดอะไรก็ไม่เข้าหูเขา เราทำอะไรก็เขาก็ไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย มันเริ่มระแวง บอกว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเธอไม่เคยเป็นแบบนี้นี่ เห็น มันเป็นอารมณ์ที่เกรี้ยวกราด เกรี้ยวกราด เออแบบ เกรี้ยวกราดเนอะ อืม และอีกอย่างก็คิดว่า คนที่คุณดีลอยู่เนี่ย คนไม่ใช่คนที่ดีลดีลอยู่ หมายถึงว่าคนที่แบบว่า ที่คู่ของคุณน่ะ ค่อนข้างมี มีทรัพย์นะ เออ ค่อนข้างมีทรัพย์ ดังนั้นตรงเนี้ย คุณเลยค่อนข้างกลัวแล้วหวาดระแวง กลัวรู้สึกกังวลเนาะ กังวลว่าอะไร เงินพวกเนี้ยมันจะไหลออกไป ให้กับใครก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ครอบครัว เออ นั่นคือสิ่งที่คุณกลัว แล้วกวางเปิดไพ่ขยายมา ว่าอะไรคือความกังวลตรงเนี้ยของคนมีคู่ มันก็ใช่จริงๆ มันรู้สึกว่าการที่เขามีเงินอะ อ่ะ เนาะ การที่เขามีเงินอะ เออ กลัวว่าเขาจะเอาเงินตรงเนี้ย เอาไปใช้กับคนอื่น เอาไปให้กับคนอื่นด้วยเสน่หา เออ ตรงเนี้ย เออ คุณก็เลยรู้สึกกังวล ว้าวุ่นใจ อะไรประมาณนี้เนาะ เออ โอเค เรามาเปิดไพ่คำแนะนำดีกว่าค่ะ คำแนะนำให้กับคนมีคู่ ชาวธาตุดินเนาะ อืม มาสามใบคนมีคู่ ช่วงนี้คือนั่นแหละอย่างที่กวางบอก ที่คุณสงสัยล่ะ คุณสงสัยคุณหวาดกลัวคุณหวาดระแวง ว่าเขาจะเอาเงินไปให้คนอื่นหรือเปล่า และในสิ่งที่สงสัยมันทำให้คุณไม่พอใจมากเลย มันกลายเป็นแบบ มันฝังใจอ่ะ มันแบบ เขาขยับตัวนิดคุณก็เฮ้ย ทำไรอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย มันคือมันรู้สึกไปหมดแล้วอ่ะ แต่อยากให้ลองเชื่อใจเขาดู เนาะ เชื่อใจเขาดู เพราะว่ายังไงไพ่สี่ถ้วย เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษทีค่ะ ไพ่สี่ไม้ แล้วก็ไพ่หกไม้มันขึ้นมา ไพ่สี่ไม้ สี่ไม้เนี่ยมันบ่งบอกถึงว่า เออ มันเป็น family อ่ะ เออ ทนไปหน่อย แล้วก็หกไม้เนี่ย มันหมายถึง victory อ่ะ คือถ้าคุณอดทนไปเรื่อยๆ มี temperance อีกหนึ่งใบ ถ้าคุณอดทนไปเรื่อยๆ คุณก็จะแบบฝ่าฟันตรงนี้ไปได้ และอย่างสี่ไม้กับหกไม้มันบวกกันเป็นสิบไม้ สิบไม้ สิบไม้นึกถึงภาพสิบไม้ สิบไม้ ถึงว่ามันจะเป็นงานหนัก เป็นงานที่แบบ โอ้โห มันต้องแบกรับภาระความรู้สึก หรือว่าแบกรับอะไรสิ่งที่มันเป็นนามธรรม อาจจะงานหรืออะไรอย่างเงี้ย ต้องแบกรับไว้ พอแบกรับตรงเนี้ยไว้ มันก็เลยให้ทำ แต่ว่าแบกรับตรงเนี้ย ไม่ใช่ว่าทำไม่สำเร็จนะ ทำได้สำเร็จ แต่มันอาจจะทุลักทุเลนิดนึง กวางเลยแบบว่าอยากให้ตัวคุณเนี่ยตรงเนี้ย เออ อดทน ใช้การใช้ชีวิตคู่ต้องมีความอดทน ความอดกลั้นนะคะ เออ แล้วก็ move แล้วก็ไปด้วยกัน จับมือไปด้วยกัน โดยที่ไม่มีคนนึงอยู่ข้างหลัง อีกคนนึงอยู่ข้างหน้าไกลขนาดนี้ จับมืออยู่ไปข้างๆ แล้วก็ไปด้วยกัน เนี่ยแหละมันคือชีวิตคู่เนอะ โอเค ตอนนี้จบลงไปแล้วค่ะของคนมีคู่นะคะ แล้วก็คลิปของรายธาตุธาตุดินค่ะ ความรักรายธาตุดินนะคะ อันนี้ก็จบลงไปแล้ว ถ้าเกิดว่ามีคำติชมยังไง กวาง เอ่อ อยากจะฟังเนอะ คือแบบเม้นต์มาได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวกวางจะกวางอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ โอเคค่ะ กวางไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ